พระอรหันต์แห่งเมืองสุพรรณบุรี หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน ที่ครั้งหนึ่งหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคท่านยังได้เอ่ยถึงหลวงพ่อโหน่งไว้เองเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆขอบคุณที่กดเข้ามารับชมคลิปของ สี่ มีนาครับ หลังจากที่ สี่ มีนาได้ศึกษาประวัติและเรื่องราวของหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันมาสักพัก ก็ได้ออกตามหาวัตถุมงคลของท่านมาเรื่อยๆ จนได้พบพระองค์นี้ครับ เป็นพระเนื้อดินพิมพ์ซุ้มกอ หนึ่งในพระหลักพิมพ์เอกของหลวงพ่อโหน่ง การเล่าประวัติของหลวงพ่อโหน่งอินทสุวรรณโน โดยเฉพาะทางด้านปาฏิหาริย์และประสบการณ์นั้น มีให้อ่านให้ฟังกันมากมายเต็มไปหมดครับ ถ้าจะให้เล่าตรงนี้คงยาวทีเดียว เอาเป็นว่าคร่าวๆก็อาทิเช่น หนึ่งในอาจารย์ของหลวงพ่อโหน่งก็คือหลวงพ่อเนียมวัดน้อย ศิษย์พี่ศิษย์น้องก็อาทิเช่น หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ส่วนผู้ที่มาฝากตัวเป็นศิษย์ก็หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี สมเด็จพระสังฆราชปุ่นวัดโพ รวมถึงหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก แต่ละชื่อนี่ระดับออสตาร์ ตำนานล้วนๆใช่ไหมครับ และนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของสี่มีนาในการตามหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อโหน่งครับ พระเครื่องของหลวงพ่อโหน่งส่วนมากแล้วแทบทั้งหมดจะเป็นพระเนื้อดินเผาครับ พิมพ์มีหลากหลายทั้งล้อพิมพ์โบราณและสร้างพิมพ์ขึ้นมาใหม่ รวมถึงพิมพ์พระสมเด็จก็ยังมีครับ ส่วนพิมพ์นิยมก็อย่างเช่น พิมพ์พระสุมกอ พิมพ์ขุนแผนหรือพิมพ์ลีลา ที่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์คุ้นหน้าคุ้นตา แต่ถ้าเป็นพิมพ์อื่นๆ ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่หรือสายตรง รวมถึงคนที่ศึกษามาก็อาจจะไม่รู้ว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องของหลวงพ่อโหน่งก็ได้ครับ อันนี้ยังไม่รวมพระพิมพ์พิเศษที่สร้างเฉพาะเป็นกรณีพิเศษนอกประวัติอีกนะครับ ในส่วนของเนื้อพระและมวลสารเนื้อมีพบทั้งละเอียดและหยาบ สีก็เป็นสีดินเผาครับ ที่มักจะเรียกเปรียบเทียบกันว่าสีหม้อไหม้บ้าง แดงปนน้ำตาลบ้าง แดงนวลดำปนเทาก็ตาม ส่วนมวลสารก็อย่างเช่นซิลิก้าใยแกลบหรืออื่นๆครับ พิมพ์เอาไว้เรียกชื่อ เนื้อพระเราต้องเข้าใจความเป็นดินเผาเท่านั้น จะใช้การจำไม่ได้ จะพิมพ์ใช่เนื้อถูกอายุน้อยๆร้อยปีต้องมีนะครับ และพระเครื่องของหลวงพ่อโหน่งเก๋ทั้งพระเก๋ทั้งตำรามีออกมาเยอะแยะนะครับ จำเนื้อจำพิมพ์แม่นๆไม่ได้ คลินิกพระเครื่องสี่มีนายินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคน แวะมาเช็คพระในมือไปด้วยกัน หรือจะคัดแยกพระที่เก็บสะสมไว้ตามหลักการสร้างที่ต้องเป็นไปตามยุค และธรรมชาติที่ต้องเป็นไปตามอายุทุกวันพุธที่สถาบันศิลปกรรมไทย เจ เจ ม นัดหมายทักไลน์กันได้นะครับ พุทธศิลป์ของพระซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งกรอบด้านบนโค้งด้านข้างและด้านล่างตัดเป็นเส้นตรงรอบองค์พระจะมีลักษณะของการตัดกรอบพิมพ์มีรูปองค์พระประทับปางมารวิชัยอยู่บนฐานบัวคว่ำหงายภายในซุ้มเส้นคู่ที่มีรัศมีออกรอบๆครับซึ่งเราพอจะสังเกตได้ว่าซุ้มด้านขวาขององค์พระจะขยับเข้ามามากกว่าด้านซ้ายเล็กน้อยสี่มีนาไม่แน่ใจว่าจะด้วยบังเอิญหรือตั้งใจลักษณะของเส้นซุ้มรอบองค์พระจึงเหมือนอักษรกอไก่ไหมครับด้านหลังจะเรียบมีรอยนิ้วมือกดขอบข้างมีรอยครูดเป็นทางยาวด้านหลังจะมีทั้งแบบที่มีรอยอักขระยันต์หรืออักษรต่างๆรวมถึงที่ไม่มีอักขระด้านหลังก็มีครับซึ่งอักขระหลังองค์พระเป็นการลงด้วยมือทีละองค์ลักษณะเป็นเหมือนการจานเปียกคือลงอักขระก่อนแล้วจึงนำไปเผาครับรวมไปถึงการตัดกรอบพระแต่ละองค์ก็จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ยิ่งบางองค์ดูเหมือนมีการแต่งเน้นรายละเอียดบนองค์พระเพิ่มเติมด้วยพระซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งจะแบ่งหลักๆได้เป็นสามลักษณะก็คือพิมพ์ใหญ่ลึกพิมพ์ใหญ่ตื้นและพิมพ์เล็กครับ เรามาประเมินสภาพองค์พระกันนะครับพระองค์นี้ดินกลองละเอียดดูว่าโดนไฟมาไม่แรงด้วยทำให้ดูหนึกนวลไม่แห้งกรอบครับมวลสารส่วนมากจะเป็นแร่สีแดงอมส้มและสีน้ำตาลมีทั้งขนาดใหญ่และเล็กองค์นี้พบชิ้นใหญ่จุดหนึ่งตรงด้านบนบนฝั่งด้านหลังนะครับส่วนซิลิก้าหรือว่าแร่ทรายแก้วมีขนาดก็ยังเล็กและเห็นได้ค่อนข้างน้อยครับพระองค์นี้เป็นพระเก็บไม่ผ่านการใช้ผิวไม่เปิดไม่พบความช้ำและไม่พบคราบเหงื่อสะสมตามหลุมและในร่องครับ ศิลปะของพระซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งมีเอกลักษณ์ชัดเจนมากๆคือเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บเช็คแค่เก๊หรือแท้แต่ก็เก๊เยอะนะครับระดับพระเครื่องหลวงพ่อโหน่งแล้วถึงจะสร้างมากแต่ก็หายากอยู่ดีเพราะคนถือไว้เก็บยาวครับเวลาเช็คต้องดูความเป็นดินเผาที่ผ่านอายุมาอย่างน้อยร้อยปีให้ออกถ้าเนื้อใสๆผิวตึงๆคราบแบนๆระวังหน่อยนะครับแค่จำเนื้อจำพิมพ์แม่นๆไม่เอาครับแยกเก๊แท้ไม่ได้พื้นฐานเหมือนเดิมเราจะเช็คชั้นผิวเพราะว่าพระร้อยปีสิ่งที่เราจะเห็นบนองค์พระก็คือชั้นผิวทั้งหมดครับการสร้างพระเนื้อดินเผาเก่าความละเอียดและปริมาณของแร่รวมถึงแรงไฟที่สัมผัสกับองค์พระแต่ละองค์ไม่เท่าและไม่เหมือนกันอยู่แล้วแน่ๆครับการจำเนื้อจึงเป็นหลักการที่ผิดแน่นอนครับ ว่าด้วยเรื่องของการสร้างเริ่มต้นจากการเตรียมดินมวลสารและตัวประสานเนื้อผสมเข้าด้วยกันกดพิมพ์แล้วเผาโบราณผ่านแรงไฟจากไม้และฟืนด้านที่ถูกแรงไฟมากหรือน้อยจุดที่ใกล้หรือไกลไฟ ก็จะเกิดผิวที่ต่างกันออกไปครับ ไม่ใช่แค่พระแต่ละองค์จะแตกต่างกันเท่านั้น แต่ละพื้นที่แต่ละจุดบนองค์พระก็ยังแตกต่างกันไปได้ด้วยนะครับ การสร้างสำคัญมากๆ พระต้องเป็นไปตามยุคร้อยปีก่อนทำมือทุกขั้นตอนแน่ๆ ร่องรอยการแกะแม่พิมพ์โบราณหรือจะเป็นไฟฟ้า การผสมเนื้อมวลสารจนถึงการกดพิมพ์ด้วยแรงมือ ความร้อนและแรงไฟจากฟืนก็ต่างกับไฟฟ้า เมื่อเหตุทั้งหมดต่างผลที่ได้ก็ต่างกันสิครับ ส่วนการพิจารณาการผ่านอายุเราก็จะดูจากชั้นผิวครับ ชั้นผิวเกิดจากการเปลี่ยนหรือเสื่อมสภาพจากอากาศและความชื้นที่กระทำต่อองค์พระ ซึ่งไม่ว่ายังไงก็จะต้องมีและต้องเกิดครับ และก็จะสะสมตัวเรื่อยมาตลอดช่วงอายุเกิดเป็นชั้นเปลือกผิว กลไกการออกซิเดชันระหว่างวัตถุกับอากาศ ร้อน เย็น ชื้น ระเหยแห้งและตกผลึกคลุมผิวนี้ถือได้ว่าเป็นกฎเกณฑ์ตามธรรมชาติ เมื่อมีชั้นผิวคลุม มองไกลเราจะเห็นว่าแห้งจากการตกผลึก ส่องใกล้เราจะเห็นความฉ่ำจากธรรมชาติใหม่ที่เกิดขึ้นอยู่ชั้นนอก และจะนวลตาจากการสะสมตัวทีละน้อยทีละน้อย ดูฟูๆมีมิติ ไม่ดูแบนๆ ไม่ดูเท่าๆกันไปทั้งหมดนะครับ สุดท้ายเพื่อนๆเช็คความหลากหลายให้เจอนะครับ การเปลี่ยนสภาพตามอายุถ้าเป็นการเกิดขึ้นตามธรรมชาติ และสะสมตัวมาตลอดช่วงอายุจริงๆ เราจะเห็นความหลากหลายครับ ยิ่งมีความแตกต่างหลากหลายในจุดเล็กๆ และจุดลึกๆ โอกาสแท้ก็จะยิ่งสูงตามไปด้วย เพราะว่าในพระเครื่องอายุร้อยปี ย่อมต้องไม่มีแค่อายุร้อยและศูนย์ถูกไหมครับ แต่จะต้องมีช่วงอายุทั้งร้อยปีอยู่บนเนื้อครับ ถ้านับเป็นปีก็ต้องเห็นใหม่เก่าร้อยระดับ ถ้านับเป็นเดือนก็พันสอง ถ้านับเช้าเย็นกันเป็นวันก็เกือบ สี่หมื่น ระดับที่ต้องสะสมตัวทับซ้อนกันอยู่ร่วมกันบนองค์พระแล้วนะครับ แล้วจะไม่หลากหลายได้ยังไงครับ เช็คเข้มอ่อนสูงต่ำหนาบางที่ไล่ระดับ เห็นความแตกต่างตามหลุมและในร่องคราบแต่ละจุดไม่ดูเท่ากันเป็นก้อนๆ เห็นขอบชัดๆก็ไม่ดี หรือดูแบนๆไปหมดไม่เอาครับ เราควรจะเห็นความนวลฟูดูเบาๆลอยๆครับ ในสถานการณ์ที่พระเก๊และตำราเก๊เต็มไปหมดการวิเคราะห์พระเครื่องแบบไหนที่จะทำให้เรามีโอกาสพลาดได้น้อยที่สุดในการเลือกสะสมลงทุนหรือเลือกหาพระเครื่องไว้ใช้พุทธคุณครับพิมพ์มีจริงครับแต่เอาไว้ยึดดูเก๊แท้ไม่ได้แม่พิมพ์มีกี่ชิ้นเราไม่รู้กดพระไปเรื่อยๆดินติดในร่องแม่พิมพ์ชำรุดซ่อมแซมกี่มากน้อยเราก็ไม่รู้อีกในสมัยที่ไม่ได้มีพระเก๊เกลื่อนเมืองการดูพิมพ์ก็ยังพอได้เพราะเอาไว้ดูรูปแบบเอาไว้กำหนดชื่อเรียกได้ตรงกันคุยกันจะได้ดูเรื่องครับเนื้อก็จำว่าอ๋อมีเนื้อผงมีเนื้อดินพระกรุนี้มีเนื้อชิ้นด้วยที่เขาเจอกันที่เขาพบกันแต่ไม่ได้เอาไว้ยึดนะครับพระจะเก่าแค่ไหนข้อมูลที่ใช้ก็จากคนยุคนี้ทั้งนั้น ดังนั้นคำถามที่มักจะถามกันว่าพระกรุนี้มีเนื้อนั้นไหมมีพิมพ์โน้นไหมเอาจริงๆถ้าผู้สร้างท่านไม่ได้จดบันทึกทุกอย่างไว้อย่างละเอียดทุกขั้นตอนทุกส่วนผสมทุกวาระเก็บรักษาแม่พิมพ์ทุกชิ้นเอาไว้อย่างดีให้ศึกษาไม่มีใครรู้ทั้งหมดหรอกครับยิ่งถ้าพระอายุเกินร้อยปีไปแล้วด้วยไม่มีใครทันครับถ้าใครตอบได้ว่าต้องแบบนั้นแบบนี้เท่านั้นเท่านี้ถ้าไม่ตอบตามแค่หน้าพระตัวเองก็คงโกหกครับอย่างที่รู้กันขนาดมีบันทึกการสร้างลูกหลานผู้สร้างก็ยังอยู่ยังการละครกันเลยครับ ผิดเนื้อผิดพิมพ์เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีจริงในพระเก่าต้องเลิกได้แล้วครับเดี๋ยวนี้กระแสคนรุ่นใหม่เขาก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้กันแล้วด้วยที่ผ่านมาใครสืบทอดเก็บพระเครื่องเก่ามาแล้วเคยโดนตีเก๊ผิดเนื้อผิดพิมพ์พระต้องเช็คใหม่ทั้งหมดการดูพระเนื้อดินเผาก็ดูธรรมชาติจากการสร้างดูศิลปะเอกลักษณ์แล้วประเมินอายุหลังจากนั้นก็หาชั้นผิวเช็คการเปลี่ยนสภาพบนองค์พระว่าเป็นไปตามอายุแค่ไหนมีธรรมชาติสะสมตัวตลอดช่วงอายุอย่างที่เราควรจะเห็นได้หรือไม่ครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์ดีๆจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยไว้ใช้หาพระเครื่องดีๆในฝันไว้อาราธนาใช้พุทธคุณกันนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากแบ่งปันความรู้ดีๆเป็นธรรมทานสร้างสังคมพระเครื่องน่ารักน่ารักของพวกเรากันครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมทุกกำลังใจทุกข้อความที่ส่งมาให้กันขอบคุณที่แวะมาทักทายกันที่คลินิกพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณมากๆพระแท้อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่สุขกายสุขใจครับ